แม่น้องบ่าวสูงพี่หรือจะสู้ ที่ทาทาง
จะร้างพงไพ่ ให้เป็นกระท่อม ห้องหอแม่นา แมวเผา หมู สา
ความรักหนุ่มสาวชาวกะเหรี่ยงครับมูเซอร์ รีซอร์และ กาสลอง เยี่ยโอ้ย มีคนแอบหึงอยู่ครับ
เดี๋ยวเราไปนั่งรอเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่ต่อไปที่จะมาสาบานด้วยกันนะ
ได้เลยจ้ะ
หวานกันจริงๆเลยนะ
เอางี้เดี๋ยวเราไปนั่งตรงนู้นดีกว่า
หวานจริงๆเลย พี่ลีซอหวานมากเลยนะ
วางสีหกลงสายเป่าสี
แกจะลองหวย
ไม่ต้องร้องก็ได้
แหม ก็จะจีบเขาบ้างอ่ะหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู อยากจะเอ็นดูทุกคน
เอ้า เดี๋ยววันนี้เรามา
ก็ถีบเขาทำไมอ่ะ
สาบานต่อหน้าเจ้าแม่ผีฟ้ากันนะ
จ้ะ
สาธุ ข้าแต่เจ้าแม่ผีฟ้า ข้าพเจ้าดีโซ จะขอรักแต่เพียง กาสรองเพียงคนเดียว ข้าจะไม่ให้ใครนั้น มารักกาสรองแทนข้า ข้าจะรักแต่เพียงกาสรอง ไปจนตลอดชีวิต เอาสู้ต่อสู้
สาธุเจ้าแม่ผีฟ้า สาวกาสลอง จะขอสัญญาและสาบานว่า ชาตินี้ทั้งชาติ จะขอรัก พี่ลีซอ
กาสลอง
แต่เพียงคนเดียวจะไม่
กาสลอง กาสลอง นิ้วพี่อยู่นี่
พี่ แล้วเมื่อกี้นิ้วใครอ่ะ
นิ้วใครวะ
พี่หรือเปล่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่
อ่ะเชิญเจ้าสาบานต่อชีวะ
สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณดอยผีฟ้าแห่งนี้ข้าพเจ้าชีบาจะขอสัตย์ปฏิญาณ รัก ต่อมะคิน แด่เพียงผู้เดียว ที่นี่มีอะไรแปลกๆหรือเปล่า
สาคูไส้หมู
สาบานรักสิ จ้ะ มะขินก็ขอสาบานว่า
เปิด
จะขอรักแต่พี่ชีบาเพียงคนเดียวจ้ะ
เอา
ขอบใจเจ้ามากนะ
หายไปแล้วครับโอ้โห อะไรวะ
แล้วของกินที่ถวายเจ้าแม่ไปไหนหมดอ่ะ ไปเอามาใหม่ดิ
มึงไปเอาไป
โดนัทอ่ะโดนัทอ่ะ
มึงเอาไปไหน
สงสัยเจ้าแม่ผีฟ้าจะเฮียนครับ
พวกมึงนี่
ครับ
ของลีเขาถวายเจ้าพ่อเจ้าแม่